ตัวตลกหัวเราะคิกคัก การหัวเราะคิกคักจะทำให้คุณหัวเราะจนเจ็บอก และจะทำให้คุณหัวเราะคิกคักไปจนกว่าจะตาย เฮ้ยทำไมหน้ามันดูหลอนเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เอาก็ได้
เอ้ย
โห
เฮ้ยสีม่วงด้วยว่ะ
แม่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เติมมาไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อตัวตลกที่มีความสุขได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าตัวตลกที่มีความสุขที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อตัวตลกที่มีความสุขจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมถ้าใครกดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตยตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ยและเราอยู่กับตัวตลกที่มีความสุข
คืออะไรวะตัวตลกที่มีความสุข
เอาก็ตัวตลกแบบหัวเราะอะไรอย่างงี้ป่ะเฮ้ยเหลือจะเป็นตัวตลกฆาตกร
อ๋อ ก็น่าดีวะ
งั้นลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันตัวตลกเหล่านี้ชอบเห็นเด็กๆมีความสุขแต่เกลียดพ่อแม่ที่ไม่ต้องการให้ตัวตลกสนุกสนาน
คืออะไรวะ
ก็น่าดิไว้เตยหรือว่าตัวตลกมันจะโรคจิตวะ
เออ กูว่าใช่แน่เลย
งั้นลองไปดูเลยมีตัวตลกตัวไหนบ้างอะตัวตลกตัวแรกเนี่ยเตยตัวตลกเย็บแผล
ฮะ เย็บแผล เย็บแผลทำอะไรวะ
ราคา 31,000 คือแบบว่าเย็บแผลเย็บเลือดอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อน่ากลัวเนาะ
อุ้ยตัวนี้น่ากลัวนะตัวที่สองเนี่ยตัวตลกรอยยิ้ม
ฮะ รอยยิ้ม
ราคา 73,000 เนี่ยมึงดูดิยิ้มแฉ่งเลย
โห ยิ้มแค่เนี้ย73,000ข้ามเลย
ตัวที่สามเนี่ยตัวตลกเด็กแคะราคา 66,000
เฮ้ย 66,000
เอาอาจจะแบบแคะตัวเล็กๆจิ๋วๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อาจจะหายากหายากอะไรเงี้ย
ตัวตลกตัวที่สี่เนี่ยตัวตลกปุ่มแดง ราคา 21,000
ฮะ ปุ่มแดงคือปุ่มอะไรวะ
เอาก็มึงไม่เห็นตัวมันหรอมันเป็นปุ่มเป็นปุ่มใหม่เตยและคือตัวสูงด้วย
อ๋อ เออ น่ากลัวว่ะ
ไอตัวตลกตัวที่ห้าเนี่ยนี่เตยตัวตลกเท้า
ฮะตัวตลกเท้าคืออะไรวะ
ราคา 42,000 เอ้าอาจจะเป็นเท้าหมาอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อ
อูแต่หน้าก็หน้าหลอนอยู่
เออร้อนร้อน
ส่วนตัวตลกตัวสุดท้ายเนี่ยชื่อว่าตัวตลกหัวเราะคิกคัก
ฮะคิกคัก
ราคา 45,000
เฮ้ย แล้วดูดิมันบอกว่าเป็นตัวตลกใหม่ด้วยว่ะ
ตัวตลกใหม่ด้วยเตย
เฮ้ยเดี๋ยวจัดตัวนี้เอาตัวนี้เลยละกัน
มึงสนใจปะล่ะ ไม่แพงด้วย
เออ
งั้นก็จัดตัวนี้เลยแล้วกันตัวตลกหัวเราะคิกคักการหัวเราะคิกคักจะทำให้คุณหัวเราะจนเจ็บอกและจะทำให้คุณหัวเราะคิกคักไปจนกว่าจะตาย
ฮะทำไมมันต้องย้ำคิกคักด้วยวะ
ก็น่าดีไว้เตยมันจะหัวเราะแบบคิกคักคิกคักอะไรอย่างงี้ปะโอ้โหและความพร้อมใช้งานเนี่ยคืนนี้
อ๋อ
ตี 3
ก็จัดเลยดิตี 3เอง
จัดเลยดีกว่าเฮ้ยเตยแต่ว่ามันมีคำแนะนำด้วย
ใช่เหรอยังก็ไปอ่าน
เนี่ยตรวจสอบให้แน่ใจว่าพ่อแม่ของคุณหลับเมื่อเขาเข้ามา
อุ้ยห้ามให้พ่อแม่เห็นด้วย
เฮ้ยแต่เราไม่มีอยู่แล้ว
เออ
อันนี้สบาย
เออ
ข้อที่สองเนี่ยตรวจสอบให้แน่ใจว่าประตูของคุณปลดล็อกแล้ว
อ๋อ ห้ามล็อกประตู
มันจะได้เข้ามาแบบคิกคักไงเตย
อื ม
ตัวเลือกที่3เนี่ยอย่าทิ้งเขาไว้ตามลำพัง
อ๋อห้ามอยู่คนเดียว
ทำไมวะหรือมันจะทำให้เราขำจนตายเตย
เออหรือไม่ก็คุ้มคลั่งก็ได้
เอาไงอ่ะเพิ่มลงในรถเข็นเลยปะล่ะ
ก็จัดเลยเออ
งั้นก็เอาตัวนี้เลยกันเนาะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อตัวตลกหัวเราะคิกคักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าตัวตลกหัวเราะคิกคักจะมาบ้านเราภายในอีก3 นาทีงั้นไปรอดูเลยดีกว่า
เฮ้ยน็อตไอ้ตัวตลกกินคนมันมายังวะ
ก็น่าดีไว้เตยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูอีเมลก่อนแป๊บนึง เฮ้ยอีเมลบอกว่าตัวตลกกินคนอยู่ข้างล่างด้วย
อุ้ยอย่างก็รีบไปเลยดิ
ลองไปดูดิว่าแม่งจะหลอนกว่าตัวตลกอื่นๆเปล่า
เออไปดูดิแม่งซื้อมาแพงด้วย
ไหนวะ หุยเตย
ทำไมวะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะนั่นน่ะ
นี่มันตัวตลกกินคนปะวะ
เฮ้ยดูดิแม่งเอาลูกโป่งปิดหน้าไว้น็อต
เฮ้ยแล้วมึงดูดิ
หูยอะไรวะเนี่ยลูกโป่งเต็มบ้านเลยอะ
ลูกโป่งเต็มบ้านเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะนี่น่ะ เฮ้ยตัวตลกตาเหล่ไว้น็อต
ก็ได้ดิวะตัวตลกกินคนเว้ยเตย
ฮะ คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมหน้ามันดูหลอนๆเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันทำอะไรอ่ะ
ไอ้น็อตมันปาลูกโป่งนะเฮ้ยดูดิเอ้า เฮ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ยไอ้น็อตโดนเล่นแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยยังไม่หมด โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ
ไหนใครอยากโดนกิน
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
ใครอยากโดนกินอะไรวะ
เฮ้ยตัวตลกตาเหล่ไว้น็อต
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
แม่ง
ขอให้เจ้า
เฮ้ย
รับไปสิ
เฮ้ย ของขวัญอะไรวะ
เฮ้ย ลูกโป่งให้ด้วยว่ะคืออะไรวะ
สีสวยนะ รับไป
ของขวัญรับดีปะไว้เตย
เอาดิอุตส่าห์ให้อ่ะ
ฮะ เอาก็ได้
สวยใช่ไหมล่ะ
เอ้ยมีสีม่วงด้วยว่ะ
โห แม่ง
เฮ้ย ไอ้น็อตเอ้าเฮ้ยออกออกออกเฮ้ยเฮ้ยออกไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้น็อตดิเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ไอ้น็อตมันจะฆ่ากูแล้ว เฮ้ยเฮ้ยออกไป เฮ้ยออกไป ออกไปเฮ้ยออกไปเฮ้ยไอ้น็อตหนีหนีหนี
ไอ้เตยรีบขึ้นไป
เฮ้ย
ว่าแม่งหลอนแล้ววะ
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ตาย จ้ะ พวกมึงต้องตายแทน สวย สวย ไหน จะฆ่าพวกมึง
นมนมป้ามาใหม่ป้าเป็นเพื่อนบ้านป้าเอาแกงป่ามาฝาก นมนมซอฟเป็นตัวตลกเหรอจ๊ะ
ป้าไม่เห็นเหรอ ใส่วิกขนาดนี้สีจัดขนาดนี้หน้าออกจะจัดเต็มไม่ได้แดกอีสองคนนั้นก็แดกอีป้าแก่นี่แหละ เนื้อเหนียวเหนียว เหนียวอร่อย
โอ้ยหายปวดท้องว่ะไอ้น็อตไอ้น็อตมึงลงไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ฮะ กูไม่เอาไอ้ตัวตลกกินคนมันอยู่ข้างล่างกลัว
โหยมึงจะกลัวอะไรมันวะแม่งข้างบนน้ำก็ไม่ไหลกูปวดขี้เนี่ยทำไงดีวะ
หนาวด้วย ลงไปเลยมันไม่ทำอะไรมึงหรอก
เออโอ้ย แม่งเอ้ย แล้วจะกลัวมันทำไมวะเราตึงขนาดเนี้ยอย่าไปกลัวแค่ตัวตลกโง่ๆเฮ้ย อยู่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นมีเลย ว่ามันไปแน่เลยวะ เฮ้ย คราบเลือดอะไรวะ เฮ้ยตัวตลกมันอ้วกเป็นเลือดเหรอวะ อุ้ย แกงอะไรอ่ะ น่ากินน่ากินโอ้ยกำลังหิวพอดีเลย ขอจัดสักคำหน่อยละกัน กุ้งอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ เอ้ามีช้อน ไม่สะใจ อร่อยมากเลยอ่ะ อุ้ย โอ๊ะ โอ๊ะ อะไรวะ กินปุ๊บปั๊บปั๊บ อะไรเนี่ยโอ๊ย โอ้ยเอ้ยแล้วมันลื่นอะไรวะเนี่ย โอ๊ย ขี้ก็จะหลุดตูด เข้าห้องน้ำสักหน่อยเฮ้ย อะไรเนี่ย
ไม่แล้วกูขี้อยู่
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ได้ไงอะ
กูขี้แกงป่า
เฮ้ยออกไปกูก็ปวดขี้เหมือนกัน
มึงช่วยขี้ มึงขี้แกงป่ากูใช่ไหม
ออกไป ออกไป
กูขี้ได้
โอ้ย เตยเอาเฮ้ย ไอเตยมันยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอวะ เอา เฮ้ยอย่าบอกนะมันโดนตัวตลกกินคนกินไปแล้วไอ้เตย เฮ้ย ไอ้เตย เอาเฮ้ย เสียงหมาเห่า เอ้า เฮ้ยไม่เห็นมีใครเลยว่ะ เฮ้ยแล้วนี่มันเลือดใครวะเนี่ย เอ้า ไอ้เตย เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันแกงป่าใครวะ โห เห็นแล้วหิวเลยว่ะใครเอามาฝากวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
กินแกงป่ากู
ไอ้เตย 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 ไอ้เตยใจเย็นเตย
กินแกงป่าลูกพี่จัดการมันมากินแกงป่าอร่อยของเรา แก่ให้กระโดดไปดู เอามาดิ ฆ่ามันไม่แต่